ในทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมา คุณกำลังใช้ทั้งแรงกาย เวลาและสมองเพื่อแลกกับเงินก้อนนั้น แต่เคยหยุดถามตัวเองสักครั้งไหมว่า เงินที่คุณหามาอย่างยากลำบาก มันได้ทำงานให้คุณกลับบ้างหรือยัง อย่าเพิ่งบอกนะว่า คุณยังเอาเงินไปฝากธนาคาร แล้วหวังว่ามันจะงอกเงยเองเป็นดอกเบี้ยหลักหน่วย อย่าเพิ่งบอกนะว่า คุณยังนั่งลุ้นหวยทุกงวด รอหุ้นขึ้น รอคนอื่นปั้นโอกาสแล้วค่อยวิ่งตาม ถ้าคำตอบยังเป็นแบบนั้น ขอพูดตรงๆเลยว่า คุณกำลังเป็นแรงงานของเงิน ไม่ใช่เจ้าของมัน เงินน่ะ มันไม่ได้โตเองนะเว้ย มันจะโตเฉพาะกับคนที่รู้วิธีใช้มันอย่างถูกวิธีเท่านั้น แล้วอะไรคือวิธีใช้เงินต่อเงินที่เจ้าของธุรกิจตัวจริงเขาใช้กัน มันไม่ใช่แค่การซื้อคอนโดมาปล่อยเช่า ไม่ใช่แค่การเปิดพอร์ตหุ้นตามเพื่อนแล้วรอปาฏิหาริย์ มันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะ มันคือวิธีคิด วิธีมองเงิน มันคือการเอาเงินไปใส่ในเกมที่ถูกคำนวณมาอย่างดี เป็นวิธีที่ทำให้เงินของคุณไม่แค่นิ่ง แต่เติบโตกลับคืนมาอย่างไม่น่าเชื่อ เจ้าของธุรกิจที่รอดในโลกจริง เขาไม่ได้รวยเพราะโชคช่วย แต่เขารู้ว่าเงินต้องถูกจัดทับ ไม่ใช่แค่ถูกใช้ไป พวกเขาไม่ได้นั่งรอผลตอบแทน แต่สร้างระบบที่ให้ผลตอบแทนต่อเนื่อง เขาไม่เคยรอว่าโอกาสจะมา แต่สร้างมันขึ้นมาเองด้วยเงินที่มีในมือ จำไว้ให้ขึ้นใจเลยว่า เงินไม่ทำงาน ถ้าคุณไม่สั่งมันให้ทำ เจ้าของธุรกิจที่รอด เขาไม่เคยถามว่า ตอนนี้ลงทุนอะไรดี เขาจะถามว่าตอนนี้เงินของเรากำลังทำงานอะไรอยู่บ้าง ฟังให้ดีนะ คนรวยไม่ได้รวยเพราะมีเงินเยอะ แต่เขารวยเพราะเขารู้วิธีทำให้เงินที่มีโตเป็นทีมได้อย่างทรงพลัง นี่ไม่ใช่คลิปสอนรวยที่พาฝัน แต่นี่คือคลิปที่จะเปิดเผยให้เห็นว่าคนที่เขาไม่พูดเยอะ เขาใช้เงินยังไง และนี่คือ 5 บทเรียนที่ไม่มีใครบอกตรงๆ แต่เจ้าของธุรกิจตัวจริงเขาทำกันทุกคน เพราะเกมนี้ไม่ใช่เกมของคนที่ขยันที่สุดจนหลังขดหลังแข็ง แต่เป็นเกมของคนที่วางเงินแม่นที่สุด ขยันผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวย แต่ถ้าวางเงินถูกที่ 6 เดือนชีวิตก็เปลี่ยน ถ้าคุณยังใช้เงินแบบคนทำงาน วันนี้คุณจะได้เห็นว่าคนที่ใช้เงินแบบเจ้าของเขาคิดยังไง แล้วคุณจะไม่มีวันมองเงินแบบเดิมอีกต่อไป ข้อที่ 1 เงินเย็นไม่พอ ต้องเป็นเงินนิ่ง หลายคนเข้าใจว่าเงินเย็นคือเงินที่ไม่รีบร้อนใช้ แค่นั้นยังไม่พอ เจ้าของธุรกิจตัวจริงเขาใช้เงินนิ่งครับ เงินเย็นคือเงินที่คุณบอกว่า ขอไม่ใช้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่มันยังมีโอกาสที่คุณจะเปลี่ยนใจถอนออกมาใช้ได้ทุกเมื่อ เงินนิ่งคือเงินที่คุณตัดสินใจแล้วว่าจะไม่แตะต้องมันเลย ไม่แตะแม้แต่ตอนที่คุณเจ็บ หรือขาดใจต้องการเงินด่วนแค่ไหนก็ห้ามแตะ มันคือการยอมทิ้งความสบายเล็กๆ น้อยๆ ในวันนี้ เพื่อซื้ออิสรภาพทางการเงินในอนาคตแบบไม่ต้องต่อรอง ลองคิดภาพตาม คุณมีเมล็ดพันธุ์วิเศษอยู่ในมือ ถ้าคุณเอามันไปปลูกลงดิน แล้วอีก 5 นาทีคุณก็ขุดมันขึ้นมาดูว่ารากงอกหรือยัง อีก 10 นาทีก็ขุดอีก เมล็ดพันธุ์นั้นจะมีวันโตไหมครับ ไม่มีทาง มันจะเน่าไปซะก่อน เงินก็เหมือนกัน คุณเอามันไปวางไว้ในที่ที่ควรอยู่ เช่น กองทุนที่เข้าใจ หุ้นของบริษัทที่ศึกษามาดี หรือธุรกิจที่คุณสร้างระบบไว้แล้ว แล้วปล่อยให้มันทำงาน ไม่ต้องไปจับ ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องเปิดแอปดูผลทุก 5 นาที ตัวอย่าง เจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ เขาจะมีเงินไม่แตะครับ ไม่ว่าจะเจอวิกฤตแค่ไหน ต้องจ่ายค่าเช่าร้าน จ่ายเงินเดือนพนักงาน ตัวเองอาจจะอดมื้อกินมื้อ แต่เงินก้อนนี้จะไม่ถูกแตะต้องเด็ดขาด เพราะเขารู้ว่าเงินก้อนนี้คือเครื่องจักรสร้างอิสรภาพในอนาคต เป็นฐานพลังที่จะพาเขากลับมาได้ เหมือนคนปลูกไม้ยืนต้น ไม่หวังผลปีนี้ แต่ 10 ปีข้างหน้ามันให้เงา ให้หลบแดด ให้ผลให้กิน และมีมูลค่าให้ต่อยอดอีกมหาศาล จำไว้ ถ้าเงินยังต้องถูกถอนมาใช้ มันก็ไม่ต่างจากเงินเก็บ และเงินเก็บไม่มีวันโต มีแต่มูลค่าที่ลดลงเรื่อยๆ ตามเงินเฟ้อ คนที่ชนะเกมการเงิน คือคนที่นิ่งในเวลาที่ควรนิ่งครับ ข้อที่ 2 กระแสเงินสดคืออาวุธ ไม่ใช่รางวัล ในโลกของคนทำธุรกิจจริง ๆ ไม่มีใครนั่งรอโบนัสปลายปี ไม่มีใครดีใจแค่ยอดขายสูงลิบลิ่ว สิ่งที่พวกเขามองคือ เงินมันเข้าออกยังไงบ้างในแต่ละวัน ยอดขายไม่ใช่กำไร กำไรก็ไม่ใช่กระแสเงินสด และกระแสเงินสดนี่แหละคืออาวุธที่แท้จริง คุณอาจเคยได้ยินคนบางคนพูดว่า เดือนนี้ยอดทะลุเป้า แต่พอถามว่ามีเงินสดอยู่ในมือเท่าไหร่ กลับตอบไม่ได้ เพราะยอดขายคือภาพลวงตา กำไรคือตัวเลขในบัญชี แต่เงินสดที่ไหลเข้ากระเป๋าคุณทุกวัน นั่นแหละคือของจริง ตัวอย่าง คุณอาจมีทรัพย์สินเป็น 10 ล้าน เช่น มีที่ดิน มีบ้านเช่า แต่ถ้าที่ดินนั้นขายไม่ได้ หรือบ้านเช่านั้นไม่มีคนเช่า แล้วไม่ปั่นเงินสดให้คุณเลย คุณก็แค่คนที่รวยบนกระดาษ แต่จนตอนสิ้นเดือน นี่แหละคือกับดักที่คนจำนวนมากติดกับ พอเริ่มทำธุรกิจมีเงินบ้าง ก็กระโดดไปซื้อของหรู ซื้อของที่ให้แค่ความภูมิใจ ไม่ได้ให้กระแสเงินสด ผลลัพธ์คือทุกอย่างดูดี แต่ข้างในมันว่างเปล่า เจ้าของธุรกิจที่คิดเป็น เขาจะเอากำไรที่ได้ไปซื้อรายได้ที่ไหลกลับมา ตัวอย่าง ผมเคยเอากำไรก้อนหนึ่งไปลงทุนซื้อระบบยิงแชทอัตโนมัติ แค่ระบบนี้ระบบเดียวทำให้ผมมีลูกค้าใหม่เข้ามาทุกวัน โดยที่ผมไม่ต้องเสียเวลามานั่งตอบเองอีกเลย คุณคิดว่านี่คือค่าใช้จ่าย เปล่าเลย นี่คือสินทรัพย์กระแสเงินสดครับ จำไว้ คนส่วนใหญ่ทำงานเพื่อเงิน แต่เจ้าของธุรกิจใช้เงินสร้างระบบที่ทำงานแทนเขา นั่นแหละคือกระแสเงินสด มันอาจไม่หรูหรา อาจไม่มีใครเห็น แต่มันคือสิ่งที่คุณหลับสบาย ไม่ต้องลุ้นว่าพรุ่งนี้จะมีเงินเข้าไหม ไม่ต้องกังวลว่าโปรเจกต์ต่อไปจะ work ไหม เพราะมีรายได้ที่เข้ามาทุกวัน ไม่ว่าโลกจะหมุนไปทางไหน วันนี้คุณมีระบบอะไรบ้างที่ให้เงินไหลเข้ามา โดยไม่ต้องแลกกับเวลาทุกนาที มีอะไรที่ทำรายได้ให้คุณแม้ในวันที่คุณหยุดพัก ถ้ายังไม่มี แปลว่าคุณยังใช้แรงหาเงินอยู่ ยังไม่ได้ใช้แรงสร้าง อย่ารอให้สายเกินไป อย่ารอให้เงินหมด ก่อนที่จะรู้ว่าต้องวางเกมยังไงครับ ข้อที่ 3 การเสี่ยงที่คำนวณได้ ไม่ใช่การเสี่ยงแบบงมเข็มในมหาสมุทร ในโลกของคนทำธุรกิจ ไม่มีคำว่าปลอดภัย100%ไม่มีใครรวยแบบไม่เสี่ยง แต่ประเด็นไม่ใช่เสี่ยงหรือไม่เสี่ยง ประเด็นคือเสี่ยงแบบมีแผน หรือเสี่ยงแบบงมเข็มในมหาสมุทร คนที่พังส่วนใหญ่ไม่ได้พังเพราะกล้าเสี่ยง แต่มักจะพังเพราะเสี่ยงโดยไม่มีข้อมูล เสี่ยงโดยไม่เข้าใจ เสี่ยงแบบโยนเงินไปแล้วมานั่งภาวนา ความเสี่ยงที่ไม่ได้คำนวณ ไม่ใช่โอกาส แต่มันคือเหว ตัวอย่าง คุณอยากยิงโฆษณา 50,000 บาท คำถามคือ คุณรู้ไหมว่า คนเห็นโฆษณาของคุณกี่คน รู้ไหมว่ากี่คนที่จะคลิก และรู้ไหมว่ากี่คนที่คลิกแล้วจะซื้อสินค้าของคุณ ที่สำคัญกำไรต่อออเดอร์ พอจ่ายค่า ad ไหม ถ้าไม่รู้อย่าเพิ่งยิง เพราะนั่นไม่ใช่การเสี่ยงที่คำนวณได้ แต่มันคือการลุ้นให้โชคช่วย เจ้าของธุรกิจตัวจริง เขาไม่ยิงมั่ว เขายิงเฉพาะที่มีโอกาสเข้าเป้า และเขาไม่เคยยิงโดยไม่มีข้อมูล เขาไม่เคยใช้คำว่า ลองดูก่อน เขาใช้คำว่า test วัดผล ขยาย เขาจะ test เล็กๆก่อน ทดลองก่อน วัดผล เห็นแนวโน้ม แล้วค่อยใส่เงินลงไปเพิ่มแบบมั่นใจ จำไว้ ถ้าเกมนี้มันจะพัง มันต้องพังตอน test ครับ ไม่ใช่ตอนที่คุณลงทุนทั้งชีวิต คนทั่วไปเสี่ยงแล้วภาวนา แต่เจ้าของธุรกิจเสี่ยงแล้วรับผิดชอบ คุณต้องกล้าเสี่ยง แต่ต้องเป็นความเสี่ยงที่คุณชั่งน้ำหนักได้ ไม่ใช่เสี่ยงแบบยืนเงินให้คนอื่น แล้วมานั่งภาวนา สรุป ในสนามธุรกิจไม่เสี่ยงเท่ากับไม่โต แต่ถ้าเสี่ยงแบบไม่คิดเท่ากับตายแน่ คุณต้องเลือกเสี่ยง แต่เสี่ยงแบบรู้เกม รู้ตัวเลข และรู้ว่าถ้าไม่ได้จะเอาตัวรอดยังไง ข้อที่ 4 เงินที่ดีไม่ใช่เงินที่มาก แต่เป็นเงินที่หมุนได้ หลายคนหลงคิดว่าการมีเงินเยอะๆ คือคำตอบสุดท้าย แต่ความจริงคือ เงินเยอะไม่ได้หมายถึงความมั่งคั่งที่แท้จริงเสมอไป เงินที่กองนิ่งๆ อยู่ในบัญชี ไม่ต่างอะไรกับน้ำที่ขังอยู่ในบ่อ ยิ่งนานวัน ยิ่งเน่า ยิ่งด้อยค่าลงไปเรื่อยๆ ตามเงินเฟ้อ เงินที่ดีที่สุดคือเงินที่หมุนได้ เจ้าของธุรกิจที่เข้าใจเกมการเงิน เขาไม่ได้มองว่าตัวเองมีเงินเท่าไหร่ในธนาคาร แต่เขามองว่าเงินแต่ละบาทที่เขามี มันกำลังหมุนไปสร้างอะไรให้เขาบ้าง พวกเขาไม่กังวลกับยอดเงินในบัญชีที่สูงลิบลิ่ว หากเงินนั้นไม่ได้ถูกนำไปสร้างมูลค่าเพิ่ม พวกเขามองว่าเงินทุกบาทคือเมล็ดพันธุ์ที่ต้องถูกหว่านลงไปในดินที่อุดมสมบูรณ์ เพื่อให้งอกเงยและเติบโตเป็นผลผลิตกลับคืนมา ตัวอย่าง การนำกำไรจากธุรกิจไปลงทุนในระบบ CRM ที่ช่วยบริหารลูกค้าอัตโนมัติ หรือการลงทุนในคอร์สเรียนทักษะใหม่ๆ ที่จะนำไปต่อยอดธุรกิจ หรือแม้แต่การลงทุนในคนที่จะมาช่วยขยายธุรกิจของคุณให้ใหญ่ขึ้น นี่คือการทำให้เงินหมุนและสร้างมูลค่าเพิ่ม ไม่ใช่แค่การนำไปซื้อของที่ลดคุณค่าลงไปเรื่อยๆ จำว่าเงินไม่ใช่แค่จำนวน แต่มันคือพลังงานที่ต้องถูกใช้ให้เกิดการเคลื่อนไหว ยิ่งหมุนเวียนได้เร็ว และถูกทิศทางมากเท่าไหร่ พลังงานนั้นจะยิ่งทวีคูณมากขึ้นเท่านั้น ถ้าคุณยังปล่อยให้เงินนิ่งเฉยในที่ที่ไม่ควรนิ่ง คุณกำลังปิดกั้นศักยภาพของมัน ข้อที่ 5 โอกาสไม่ได้มาหา แต่เราต้องสร้างมันขึ้นมาเอง คนทั่วไปมักจะนั่งเฝ้าหน้าจอ รอข่าวดี รอให้เศรษฐกิจดีขึ้น รอให้คนอื่นชี้ทาง แล้วค่อยกระโดดคว้าโอกาสที่ดูเหมือนจะลอยมา แต่เจ้าของธุรกิจที่แท้จริง เขารู้ดีว่า โอกาสไม่ได้มาหา แต่เราต้องสร้างมันขึ้นมาเองด้วยสองมือสองสมอง และเงินที่เรามี การสร้างโอกาสไม่ได้หมายถึงการต้องมีเงินทุนมหาศาลเสมอไป แต่มันเริ่มต้นจากการมองเห็นปัญหาและการหาทางออกที่คนอื่นอาจมองข้าม พวกเขาใช้เงินที่มีไม่ว่าจะน้อยแค่ไหน มาลงทุนในการแก้ปัญหา ลงทุนในการสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่น ตัวอย่าง ลองนึกถึงธุรกิจสตาร์ทอัพที่ประสบความสำเร็จหลายแห่ง พวกเขาไม่ได้รอให้มีคนจ้าง แต่เขาเห็นปัญหาในชีวิตประจำวันของคน เช่น การเดินทาง การสั่งอาหาร แล้วเอาเงินอาจจะน้อยนิดในตอนแรก ไปสร้างแพลตฟอร์ม หรือแอปพลิเคชันขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานั้น เมื่อคุณแก้ปัญหาให้ใครได้มากเท่าไหร่ หรือสร้างคุณค่าให้ใครได้มากเท่าไหร่ โอกาสและเงินก็จะไหลกลับมาหาคุณมากเท่านั้น เจ้าของธุรกิจไม่เคยเสียเวลารอ perfect timing หรือจังหวะที่เหมาะสมที่สุด เพราะเขารู้ว่าจังหวะที่เหมาะสมที่สุดคือ จังหวะที่เราลงมือทำ พวกเขาใช้เงินที่มีเพื่อซื้อความรู้ ซื้อประสบการณ์ และซื้อโอกาสในการเรียนรู้จากความล้มเหลวเล็กๆ น้อยๆ เพื่อนำไปสร้างโอกาสที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคต จำไว้ โอกาสไม่ได้อยู่บนฟ้า แต่มันอยู่ในปัญหาที่รอคนมาแก้ไข และเงินคือเครื่องมือที่จะช่วยให้ทุนลงมือแก้ไขปัญหานั้นได้ การสร้างโอกาสคือการลงทุนในตัวเอง การลงทุนในความรู้ และการลงทุนในการลงมือทำอย่างไม่ย่อท้อ ถ้าคุณยังรอให้โอกาสมาเคาะประตู คุณอาจจะพลาดขบวนรถไฟแห่งความสำเร็จไปตลอดกาล สรุปปิดท้าย และนี่คือ 5 บทเรียนสำคัญที่เจ้าของธุรกิจตัวจริงเขาใช้กัน เกมนี้ไม่ใช่เกมของคนที่ขยันที่สุด แต่เป็นเกมของคนที่วางเงินแม่นที่สุด ถ้าคุณยังใช้เงินแบบคนทำงาน วันนี้คุณได้เห็นแล้วว่าคนที่ใช้เงินแบบเจ้าของเขาคิดยังไง แล้วคุณจะไม่มองเงินแบบเดิมอีกต่อไป ถ้าคุณคิดว่ามีประโยชน์ กดติดตามไว้ แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องดีๆ ที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟัง